วันนี้เราจะมาลองนะครับ เอามือถือเนี่ยมาทำเป็น อุปกรณ์ในการทำงานนะครับ แล้วก็ใช้ทำงานโดยเบราว์เซอร์นะฮะ ผมก็วันนี้เป็น Samsung นะครับ ผมจะเลือก เบราว์เซอร์ของเขานะครับ ก็คือ Samsung Browser แล้วก็มันก็ดีตรงที่มันสร้างปุ่มได้นะฮะ แล้วก็ นะครับสามารถที่จะใส่ไอคอนนะครับเว็บต่างๆลงไปได้นะฮะ คราวนี้ก็จะเป็นเว็บจัน1.net แล้วก็ล็อกอินอัตโนมัติก็คือว่าสร้างโค้ดล็อกอินให้กับในมือถือแล้วนะครับ เมื่อเราเข้ามาเนี่ยในนี้มันจะมีกำหนดตรงนี้ได้นะครับ เป็น site desktop นะครับ ตรงเมนูเขานะ มันก็จะ เหมือนกับ เดสก์ท็อปแหละ นะครับ แล้วก็ปรับให้ตรงนี้ได้นี่ ขนาดตัวอักษรนะครับ แล้วแต่นะครับเราจะใช้ขนาดไหนนะฮะ ผมเอาที่ 80 นะครับ ตกลง ครับ แล้วเราก็เลือก เลื่อนใช้เหมือนกับ ในคอมพิวเตอร์ได้เลย ส่วนคีย์บอร์ดตรงนี้นะครับ คีย์บอร์ดเนี่ยเป็นคีย์บอร์ดของ สำหรับมือถือนะฮะ ก็สั่งซื้อทาง Lazada หรือ Shopee ก็ได้นะครับ แล้วเราก็ต่อเมาส์ตรงนี้นะฮะ เมาส์ตรงนี้ก็จะเป็น Type C นะครับ ก็เข้ากับไอ้เมาส์ wireless เมาส์บลูทูธครับบลูทูธนะครับ ก็แบบทำเหมือนคอมพิวเตอร์เลยนะฮะใช้ได้เลย อันนี้เราลองมาเล่นตรงนี้กัน ใส่สื่อเข้าไปในจันหนึ่งเพย์นะ นะครับ บางทีมันจะไม่ปรับเป็น site desktop ให้นะ เราก็ลองเลือกเมนูนะครับ แล้วก็เลือกเป็น site desktop นะฮะ เครื่องไม้เครื่องมือก็เหมือนในคอมพิวเตอร์เลยนะครับ คราวนี้ เราลองมาดูซิ ที่เราทำใส่เข้าไป กดปุ่มแก้ไขนะเห็นไหม ก็จะดึง งานออกมาเหมือนกับ ในคอมที่เราทำเลยที่เราลองมาสร้างใหม่กันบ้าง สร้างสักตัวสิอาจจะ สร้างบทเรียนด้วยมือถือ อันนี้พิมพ์ อันนี้มันพิมพ์ได้นะฮะพิมพ์อย่างเช่นผมเคาะ อุ้ยลืมเปิด ต้องเปิดไอ้นี่ก่อน เปิด power ก่อนนะ จะมีปุ่ม power ในคีย์บอร์ดนะครับ แล้วเดี๋ยวเขาจะ sync กัน sync บลูทูธนั่นแหละฮะ ตอนที่2โอเคมาแล้วฮะพิมพ์ได้แล้ว ตอนที่2ก็ทำให้คล่องขึ้นเยอะเลยนะ delete แล้วก็วิธีเปลี่ยนภาษาเขาเนี่ยนะฮะก็คือว่าเป็นฟังก์ชันแล้วก็กด space bar นะก็จะเปลี่ยนภาษา เป็นไทยเป็นอังกฤษนะครับ แล้วก็หลังจากนั้น ลองใช้เมาส์กดปุ่มบันทึกตรงนี้ โอเคนะครับ เราก็จะได้หัวข้องานขึ้นมา คราวนี้เราลองกดปุ่มตรงนี้นะฮะแก้ไขข้อมูล เห็นไหมฮะเราก็จะต้องเอา ข้อมูลมาใส่ใช่ไหมคราวนี้มันจะต้องมีอีกอันหนึ่งก็คือ YouTube บ้างนะฮะอาจจะเป็น YouTube วิธีสร้างเข้าไปที่แท็บใหม่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ผมก็สร้างปุ่ม YouTube ไปแล้วนะเลือก YouTube ปึ๊บนี่ก็สามารถปรับเป็นนี้ได้นะฮะเป็นไซส์เดสก์ท็อปได้เช่นกัน นะครับก็จะทำให้เล็กลงตรงนี้ คราวนี้เราจะเอาสื่ออะไรมาใช้เนี่ยนะฮะเราก็ลองคลิกดูนะครับ ของผมมี Channel อยู่ในนี้นะครับผมลองเข้าไปที่ Channel ของผมเองนะฮะตรงนี้ นะครับก็จะมี Channel ก็ช่องของคุณเห็นไหมเหมือนกับเป็นเปิดคอมพิวเตอร์เลยเหมือนกับที่เราใช้ใน เครื่อง PC เรานะครับ ก็จะมีตรงนี้ ครับ สมมุติผมจะเอาวิดีโอนี้ไปใช้นะผมคลิกไป แล้วก็ อันนี้มันจะเป็นแบบเห็นไหม m.youtube เนี่ยมันยังเป็นสภาพของความเป็นมือถืออยู่เราลองปรับเป็นไซส์เดสก์ท็อป เมื่อเป็นเดสก์ท็อปปุ๊บให้เราสังเกตตรงไอ้ URL ข้างบนฮะก็จะเปลี่ยนไปนะครับเป็นชื่อเต็มๆของ เขาแหละนะครับ อันนี้เราจะเอา ลิงก์มาใช้ใช่ไหมฮะอันนี้มันก็ติด ลิงก์มันจะยาวใช่ไหม เราลองเปิดใหม่สิ เพราะว่าอันนี้ใช่นี่นะ YouTube แล้วก็ เอาตั้งแต่ตัว v เท่ากับแล้วก็ไล่ไป11ตัวอักษรนะฮะแล้วก็ copy ทั้งแผงนี้มา ก็คลิกขวาแล้วก็คัดลอกได้นะฮะมันก็จะเป็นคัดลอกตรงนี้ ทีนี้เราเวลาที่เราจะกลับไปหน้าใหม่หน้าเดิมก็เลือกตรงเมนูแท็บนี้นะฮะ แล้วก็เลือกไปเลือกเองหน้างานก็คือเลื่อนไปหาหน้างานที่เราใช้ แล้วก็ตรงนี้เลือกเป็นเครื่องมือ YouTube ประเภทสื่อที่เราจะใส่ผมเลือก YouTube แล้วก็จะมีตัว YouTube ตรงนี้ให้อีกอันหนึ่งแล้วก็ใส่ลิงก์เข้าไปวางนะฮะ มาแล้วเห็นไหมฮะลิงก์เมื่อกี้นี้แล้วก็บันทึก สื่อ ก็จะได้สื่อนะครับเสร็จแล้วภาพปกก็เราสามารถเลือกภาพปกตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็เลือกไปดาวน์โหลดสมมุติในมือถือมีภาพอะไรเดี๋ยวลองไปดูในมือถือนะครับ เป็นไฟล์ส่วนตัวหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ รูปภาพ ก็จะครอปได้นะฮะ แล้วก็เลือกบันทึกภาพ เรียบร้อยครับก็จะได้ภาพปกนะส่วนเนื้อหาตรงนี้ก็สามารถพิมพ์ใส่เข้าไปได้นะครับแล้วก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็กำหนดเรื่องของสื่อว่าอยู่ระดับชั้นใดอะไรเงี้ยครับทุกระดับ นะครับบันทึกแล้วก็เลือกประเภท เดี๋ยวกลับไปแก้ไขใหม่ครับ แล้วก็เลือกดูซิว่า คลังสื่ออะไรนะครับอย่างเช่นประวัติศาสตร์ ดนตรีไทยหรืออะไรพวกนี้นะฮะเป็นคลังสื่ออะไร นะครับส่วนเอกสารลิงก์ต่างๆนี่ผมก็มี ครับก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็แนบลิงก์แนบอะไรได้นะเช่นอันนี้ แล้วก็กด อันนี้ปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็บันทึก นะครับ แล้วก็ลองทดสอบดูนะครับ ไปที่ เมนูหน้าหลักตรงนี้นะฮะ เนื้อหา แล้วก็ลองกด play นะครับ ขึ้นไปอย่างนี้ โอเค ก็ลองเลือกเป็น Site Desktop นะครับ อันนี้ก็ในกรณีที่ นะครับทำแบบ คือไม่มีคอมนะฮะ <laughs> ก็เลยลองใช้วิธีการนี้ทำดูนะครับ ก็ เป็นไปได้นะครับ ลองเลือกทำดูนะในเครื่องคอมพิวเตอร์เรานะ ถ้าเป็น Samsung ก็ ไอตัว เบราว์เซอร์ของ Samsung ก็โอเคนะครับ หรือจะใช้เบราว์เซอร์พวก Microsoft Edge อะไรพวกนี้ก็ได้นะฮะ นะครับ ก็โอเค แล้วก็ปรับเวลาใช้มันจะมีคำว่า Desktop ไซต์ Desktop ตรงเนี้ย จะมีมือถือกับ Desktop แล้วเราปรับถ้าเป็นมือ Desktop ก็จะแสดงผลคล้ายๆคอมพิวเตอร์อย่างนี้ครับ ประมาณนี้ฮะ ลองทดลองดูกันนะครับ สวัสดีครับ